ตามมาดูผลงานครับ ที่เขาใส่ปุ๋ยคอก แบบรอบโคนต้นเลย ปุ๋ยคอกแบบแห้งนะครับ แล้วมาโรยรอบ แล้วมาดูตามดูต้นทุเรียนว่า จากที่เขาใส่มาแล้วสภาพมันเป็นยังไงมั่ง ค่อนข้างนานเลยครับ ดูจากทรงนะครับ ในตอนนี้ เรียกว่ายอดใหม่อะไรใหม่ มันก็ยังไม่แตกดีครับ ยังไม่เห็นผลชัด คงต้องรออีกนานพอสมควร มีแต่ต้นเนี้ย ต้นทองหลางเนี่ย โอ้ย งามอย่างเร็วเลยครับนี่ ปลูกแป๊บเดียวต้นโตเลย ไอ้ที่อยากให้โตมันไม่โตเลยทุเรียน ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกัน ก็ใส่ปุ๋ยคอกเหมือนกัน แต่ค่อนข้างบางหน่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ งามแต่หญ้านะครับ พวกเนี้ยยังงามเลย ทุเรียนก็ประมาณนี้ครับ กว่าจะมาได้ มันคือปัญหารากมันไม่สมบูรณ์ มันก็เลยปรับเปลี่ยนกว่าจะได้ทีเนี่ยมันนานนาน อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่ กลายเป็น <coughs> มันเหมือนกับมีแต่หญ้ารอบโคนต้นอย่างเดียวไม่มีปุ๋ย มันก็เลยแบบเนี้ย พอมันแทง โอ้ย มาแต่ไกลเลยนะไอ้ตัวนี้ เนี่ย พอมันแทงยอดใหม่ปึ๊บ ใบเก่ามันก็ไม่อยู่แล้วครับนี่ เหลืองตามตูดเลย นี่ลักษณะของ เรียกว่าใบเก่านี่ ปุ๋ยไม่พอนะครับ แบบนี้ มันก็เป็นลักษณะแบบเนี้ย นี่คือใบที่มันเหลืองหมด ดูจากสภาพนะครับ ข้างล่างปุ๋ยมันไม่พอ ช่วงจังหวะทุเรียน <coughs> แตกยอดใหม่แบบเนี้ย ก็ถือว่าแตกดีครับ อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ต้องดูยาวๆนะครับ แบบนี้ คือปัญหาคือปุ๋ยข้างล่างไม่มี ที่ตามมาดูต้นนี้ครับ ครั้งก่อนนี้มาแบบใบเล็กๆทั่วต้นเลย แต่ต้นใหญ่แล้ว ก็มีปุ๋ยคอกใส่ให้ แต่ว่าสภาพก็ยังได้ขนาดนี้อยู่ ยังไม่ไปไหนครับนี่ ออกจะเหลืองทั่วทั้งต้นเลย ยอดก็พลอยไหม้ไปด้วย ดูแล้วมันไม่สมบูรณ์ครับ มองเห็นต้นแบบนี้แล้วปวดหัวแทน คือถ้ามันได้เป็นแล้วนะครับ เหนื่อยนะครับ กว่าจะฟื้นกลับได้นี่ ต้นรุ่นนี้นี่ เริ่มยอดทรุดลงเรื่อยๆ นี่ เอ้ย ก็ใช้ปุ๋ยคอกเหมือนกัน แต่ว่าตั้งแต่ใช้มาก็ยังดูไม่ฟื้นครับ ยังทรงๆตัวอยู่ ผ่านมาแล้วร่วม 3 อาทิตย์แล้วมั้งครับนี่ ยังไม่ออกใบทำนองเขียวเข้มสักอันเลยครับ ดูแล้วเหลืองหนักไปด้านเหลืองซะมาก ยิ่งอันนี้ไม่ต้องถามเลยครับนี่ เตรียมตัว โอ้ย เหนื่อยครับ แบบนี้เหนื่อย เหนื่อย เห็นสภาพแบบนี้แล้วอะ <coughs> หญ้าก็มีนะครับ ตัดแล้วเนี่ยแกไม่ยอมเอามาใส่พวกนี้แทน <coughs> มันเป็นแต่แบบนี้ไปหมด อันนี้ยังดีหน่อยครับนี่ ปุ๋ยคอกเหมือนกันรอบโคน แต่ยังมีความเขียวของใบมั่ง นี่แบบนี้นี่ <coughs> ถ้าอย่างนี้ยังดูทรงแล้วพอมีโอกาสรอดและโตมั่ง รู้สึกช่วงนี้เป็นหลายต้นครับนี่ อาจจะได้ปรับแก้ใหม่อีกรอบ อันนี้เพิ่งแตกใหม่ ยอดก็ไม่อวบไม่งามครับ มันเล็กๆ ดูจากสภาพนะครับ ดูทรงต้นแล้วเนี่ย กับมองดูทางแก้มันนะครับ ทำยังไงให้มันใบมันยอดงาม ใบใหญ่ยอดงามปกติเหมือนเดิมเนี่ย <coughs> ถ้าอยู่อย่างเงี้ย มันก็อาจจะโตช้า <coughs> แตกใบอ่อนช้ามาก สู้หาฟางมาใส่หรือ ปุ๋ยคอกถุงตั้ง ผมว่ามันจะดีกว่า ดีกว่ามันอยู่ทรงๆแบบนี้ เนี่ย อันไหนที่มันรากเดินดีมันก็พอทนครับ แต่อันไหนที่มันไม่ได้เรื่อง โอ้ย ก็ขนาดยอดใหม่มันยังโค้งงอเนี่ย มันก็ แม่ เห็นทุเรียนแล้วมันเหนื่อยแท้ จริงๆแล้วเดินเข้าใกล้ต้นยังไม่อยากเดินใกล้นะครับ เพราะว่ากลัวย่ำบ่อยๆ นานๆเข้าดินมันจะแน่น <coughs> เราก็ไม่อยากให้ดินมันแน่น เพราะถ้าดินมันแน่นมันเดินยาก <coughs> รากทุเรียนมันเดินลำบาก แต่ก็อดขึ้นมาไม่ได้ พอขึ้นมาแล้วก็มาดูมันอย่างเงี้ย อันนี้แตกขึ้นมาใหม่ ส่วนมากพวกนี้ใช้เน้นที่ปุ๋ยทางใบก่อนนะครับ ปุ๋ยทางใบมันมีหลายยี่ห้อ อันนี้พอดีผมจำไม่ได้แล้วแกใช้ยี่ห้ออะไรมั่งแล้วนี่ มันก็แตกประมาณเนี้ย ความงามก็ประมาณนี้ครับ ได้ขนาดนี้แหละ โอ้ย อีกต้นโน้นจะรอดไหมเนาะ ต้นใหญ่นะครับ ไม่ใช่ต้นเล็กๆ แต่ใบจะไปหมดแล้ว ไปดูก่อน ส่วนพวกต้นใหญ่ๆก็โอเคครับ พวกนั้นไม่มีปัญหาอะไร เรียกว่าแตกยอดใหม่ก็งามปกติโดยทั่วไป แต่ปัญหาคือพวกต้นเล็กซะมากกว่า <coughs> อย่างดูต้นนี้ครับนี่ที่เขาใส่ปุ๋ยคอกไว้ ดูของใหม่นะครับ อันนี้คือพยายามแตกใหม่ เนี่ยพยายามจะดันขึ้นมาใหม่ ก็ยังคงใช้ปุ๋ยคอกรอบห่างอยู่ มันก็แตกดีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันเล็กๆ ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อย เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวแก้ปัญหาได้งามๆ หรือว่ามันแตกดีกว่านี้ก่อน แล้วจะมาเล่าสู่ฟังนะครับ ตอนนี้มันสภาพนี้ บรรยายไม่ถูกว่ามันจะไปยังไง ก็เลยบอกไม่ถูกเลยว่าจะเอายังไงกับมัน เพราะว่ากว่ามันจะขึ้นแต่ละยอด กว่าแต่ละขึ้นมาได้เนี่ย โอ้ ใช้เวลานาน ก็คงเบรกไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าสูตรดีใช้ดี แล้วมันงามได้ต่อ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ